กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักยิ่งกับผม BestFilling ดีครับผม เป็นยังไงบ้างคนสบายดีกันหรือเปล่า ก่อนอื่นเลยนั้นต้องขอบคุณทุกท่านจริงๆนะที่มากดติดตาม ก่อนสิ้นปีนะเราได้มี สี่ร้อย sub เอาตบมือ แต่ว่าทำไมไม่ได้ทำคลิป เพราะผมไปต่างจังหวัดนะ แล้วก็ไม่สบายพอดีและที่สำคัญก็เมานิดหน่อยนะ อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยครับก็ตอนนี้พบกันอีกเช่นเคยกับ Minecraft ใน EP ที่ เท่าไหร่วะ EP ที่สิบสามนะฮะ โอเคครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน ผมก็ไม่แน่ชัดเท่าไหร่นะ แต่ที่สำคัญนะ ดูนู่นสิ tower เรานี่มันสวยมากเลย แบบพอแล้วอะแค่เนี้ย พอขี้เกียจนะโอเคหินผมก็ไม่ได้ขุดเอาไว้เยอะนะ เอาไว้ว่างๆเดี๋ยวเดี๋ยวไปขุดหินกับตัดไม้เอาไว้นะ แต่ว่าผมก็ไม่ได้เล่นเลยนะ ตั้งแต่หลังปีใหม่นะ ก็ขอบคุณทุกท่านจริงนะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะ มันทำให้เรามี เอ้ย ตัวอะไรวะ แมว ทำให้เรามีกำลังใจที่อยากจะทำต่อนะ โอเคครับ วันนี้นะผมอยากจะ ที่ผมอยากจะทำที่สุดเลยนะ ก็คือกำแพงนั่นเองนะ คลิปนี้เรามาทำกำแพงกันแล้วกันนะ ผมได้ลองมาหลายๆอย่างแล้วว่าจะทำยังไงดีนะ กำแพงให้มันดูสวยงามนะ ไม่ได้ดูแบบรกตาเกินไปนะ อันดับแรกผมไปเกี่ยวข้าวก่อนนะ เพราะว่าข้าวเราเยอะเกินไปแล้วตอนนี้ จะไปทำเพิ่มประชากรสัตว์สักหน่อยนะครับอืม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 คุณดูซิมันน่ามีรถไถเนาะเฮ้เดี๋ยวอนาคตน่าอาจจะมีแบบฟาร์มอัตโนมัตินะแบบพอเวลามันเหลืองปุ๊บเรากดให้น้ำมันชโลม เขาก็ทำกันเยอะแหละ ก็เห็นกันอยู่ <laughs> แต่ว่าผมจะทำเป็นสไตล์ของผมเองนะ ก็รอติดตามกันไปเรื่อยๆนะฮะ ใครมีอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ อืม มามาเพิ่มวัวกันเลยนะวัว เพราะว่าชอบกินนะ เนื้ออร่อย อืม นี่ พอแค่นี้พอ ต่อไปก็แกะนะ แกะต่อไปเราจะได้ใช้แน่นอนนะ เพราะว่าผมจะต้องเพิ่มเตียงนะ เพิ่มเตียงให้กับชาวบ้าน ตัวไหนกินอย่างอ้อนี่ อ่า แค่นี้กัน แค่นี้กัน เพราะว่ามืดแล้ว มืดแล้วเราก็นอนก่อนนะ ตอนเช้าเราก็ไปทำรั้วกัน โอเค นอนก่อน โอเคครับ เช้าใหม่แสนสดใสนะ กับ เอ้า ลืมปลูกอ่ะ เกี่ยวเราก็ต้องปลูกเลยนะ เดี๋ยวไม่มีอะไรกิน อ่า ตอนนี้มีเป้าหมายหลักๆนะ ก็คือทำรั้วแล้วก็เพิ่มเตียงนะ ใจอยากจะสร้างเป็นหมู่บ้านเล็กๆไปก่อนนะ แบบโซนตลาดนะ เออ แบบเราเข้าไปในเมืองครั้งแรกก็ต้องเจอของขายใช่ไหมล่ะ มันมีมอดแบบ รถลากอะไรอย่างงี้ปะน่าจะมีนะน่าสนใจนะสร้างเป็นเมืองเลยแต่ว่าผมจะสร้างแบบ สร้างแบบ Minecraft อะอืมเพราะว่าผมชอบเล่นเกมสร้างเมืองนะก็เลยคิดว่า Minecraft มันจะสร้างเป็นเมืองแบบนั้นได้แบบวะ ถ้ามีระบบภาษีภาษีนี่น่าจะน่าจะสนุกน่าดูนะ <laughs> โอเคครับเรา โม้เยอะแล้วเดี๋ยวเราไปทำบันไดเอ้ยเราไปทำกำแพงกันสักทีนะ กำแพงที่ผมคิดไว้นะแบบ ในหัวยังไม่มีเลยอะตอนเนี้ย เดี๋ยวผมทำล้อมแล้วก็เอาคนเข้าไปอยู่ก่อนดีกว่า เนาะมันจะได้ไม่ร้างเกินไป รู้สึกว่าตอนนี้บ้านเมืองเราจะสงบเกินไปนะซอมบี้ไม่มีสักตัว <laughs> แต่ก็ดีแล้วแหละ เพราะว่าใต้ดินเรามีซอมบี้อยู่นะอืม ต้องหาเวลาโละใต้ดินออกหน่อย เนี่ยที่เราคิดกันไว้ตอนนั้นนะว่าจะทำแบบ สลับ สลับแบบเนี้ยแต่ว่ามันจะสวยหรือเปล่าวะ ถ้าทำ ถ้าทำแบบนี้ไว้มันก็สวยนะแต่ว่า มึงจะทำเพื่ออะไรมันก็เข้าไปได้ <laughs> ใช่ไหมอืม แต่ผมไป ลองวิธีใหม่นะคือวิธีอีกวิธีหนึ่งก็คืออย่างเนี้ยลองลองดูก่อนนะอืม ถ้าไม่สวยยังไงก็บอกก็เตือนกันได้นะ แล้วก็ใส่ปิดปั๊บ ปั๊บ เนี่ย มันจะเป็นประมาณเนี้ย คิดว่าไง คิดว่าสวยนะ เอางี้ไหม ถ้าใครมีวิธีอ่าถ้าใครมีกำแพงสวยๆไงก็บอกกันได้นะตอนแรกจะใช้เป็นไม้นะตรงเนี้ยเห็นไหมสลับเป็นไม้แต่ว่า เรายังไม่ได้ไปตัดไม้นี่เองนะเอาแบบนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะอืมพอพอได้อยู่อาศัยแค่นี้มันก็ปีนไม่ได้แล้วเนี่ยเห็นไหม อืม มันปีนขึ้นไม่ได้อยู่แล้วเนาะเออใช่ใช่ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปสร้างกันเลยดีกว่าปึ๊บใหม่ใหม่นะอยากจะ อยากจะทำคลิปทุกวันเลยนะถ้าเป็นไปได้นะพูดอีกแล้วนะ <laughs> แต่ช่วงนี้ก็คงจะได้กลับมาทำจริงจังจริงแล้วเพราะว่า อยากจะออกมาทำเต็มตัวเหมือนกันนะอืมใช่ ถ้าใครชอบคลิปอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยกดติดตามคอมเมนต์นะพูดคุยกันหน่อย มีอะไรตรงไหนก็บอกกันได้นะครับบอกกันได้เลย รับฟังทุกความคิดเห็นนะแค่อย่าด่ากันก็พอนะขอร้องเป็นคนจิตใจอ่อนไหวนะ โอเคเราไปเจอกันตอนสร้างเสร็จเลยดีกว่าอืมจะได้ไม่เสียเวลา โอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับโซน่า เป็นไง สวยไหม สวย ก็ใครมีความคิดเห็นอะไรก็บอกหน่อยแล้วกันนะส่วนตรงนี้ผมจะเว้นไว้ ทำเป็น ประตู นะเดี๋ยวอนาคตจะทำเป็นประตูเลื่อนนะเราต้องไม่หาสลามก่อน แต่ตอนนี้เราใช้เป็น <laughs> อ่าประตูไม้เล็กๆไปก่อนนะไม้ไม่มีอะเนี่ย ต้องไปตัดไม้อีกแล้วผมก็จะสร้างให้ดูก่อนนะว่ามันจะประมาณนี้สำหรับ กำแพงรอบตลาดนะเออโซนขายของก่อนที่เราจะเข้าไปสู่ เมืองของเราข้างในนะก็รู้สึกว่าจะอีกเยอะเลยล่ะ <laughs> ก็อยู่กันไปนานๆนะทุกท่านอืม มีอะไรก็พูดคุยนะพูดคุยกันแล้วกัน ผมว่าสวยนะใช่ไหมอืมสวยแหละข้างบนผมก็จะทำเป็นแบบ เอาไว้เดินนะอืมเหมือนกันเลย แต่ว่าจะใช้เป็นสแลบดีกว่านะอืม ประหยัดบล็อกด้วย ก็จะสร้างประมาณนี้อ่าเราจะได้เดินเดินดูได้โอ้โห สวยจริงๆเลยแต่ตอนนี้ขอนอนก่อนแล้วกัน มืดปุ๊บนอนปั๊บนะทุกคน ตื่นมาระวังด้วยกลัวแค่ creeper แหละ แม่งสร้างๆไว้แล้วมาระเบิดใส่นี้มีร้องอ่ะ <laughs> อาจจะกระตุกหน่อยนะทุกคน มันมันไม่ต่อกันเหรอ มันเป็นช่องไว้ก็ดีเหมือนนะเวลาฝนตก น้ำมันจะได้ลงไปในร่องนะ อืมถือว่าป้องกันป้องกัน <laughs> ป้องกันน้ำขังได้ดีนะ ตอนนี้เราไม่มีของกินนะเราต้องทำอะไรกินกันก่อนดีกว่า ขนมปังนะง่ายๆขนมปังฟาร์มเฮาส์นะ ขออนุญาตรับประทานอาหารเช้าก่อนนะ อาหารเช้าสำคัญมากทุกคน ก่อนที่จะไปทำงานหรืออะไรก็อย่าลืมกินกันด้วย บอกคนอื่นแล้วผมทำไหมไม่ไม่เคยกินอะข้าวเช้า โอเคเดี๋ยวผมสร้างตรงนี้เสร็จก่อนนะอืมให้เราเราจะได้ดูว่ามันเป็นยังไง <laughs> เออ ทำเพื่อ ตรงนี้ เราจะทำเป็นแบบรั้วเปิดปิดไปก่อนนะอืม ขอแค่ไม่ให้ชาวบ้านมันเปิดออกกันได้ก็พอแล้ว โอ้โหสวยมากดูขึ้นไป โอ้โห มันมันสวยขนาดนี้ล่ะเฮ้ย เอ้า เด้งได้เหรอ อะไรวะ เออ เด้งได้เหรอ ชิบหายละ เนี่ยมันเด้งขึ้นนี่ได้ อ๋อถ้ามันมีตรงนี้มันเด้งขึ้นได้นะ เฉพาะตรงนั้นใช่ไหม อืม เนี่ยเนี่ยเนี่ยนะ ว้ายแล้วทำกั้นไว้ ตรงนี้ห้ามเดิน โอ้กูเป็นอะไรจังเลยเนี่ยทุบออกก่อน อ๋อถ้ามันเป็นรั้วงั้นมันจะ เด้งได้นะโอเคโอเคจะได้ระวังโอ้สวยแต่ว่าไฟอ่ะเออว่ะขาดไฟนี่ว่ะ ไฟก็สำคัญนะถ้าไม่ติดไฟก็เมืองนี้เพาะซอมบี้ชัดๆก็คงจะติดหัว เอ่อ หัวนี้หนึ่งแล้วก็หัวนู่น สะพานขาดนะเดี๋ยวก็ตรงเอ้ยตรงนี้ก็น่าสนนี่ ก็ไปฝั่งนู้นเหมือนกันนะหัวหนึ่ง แล้วก็ตรงประตู อ่า ลงไปดูสักหน่อยนะทำไปดูไปนะทุกคน ก็สวยนะอืมก็สวยไปอีกแบบในอนาคตอาจจะสวยกว่านี้ใครมีอะไรก็บอกพูดคุยกันได้ เฮ้ยดูไปดูมาก็แจ่มแจ่มดีเห็นไหมมันมีความลึกแต่ถ้าเป็นสีน่าจะดีนะ มีสีอื่นๆนะแต่ตอนนี้เอาแบบนี้ไปก่อนนะ สวยสวยสวยมากครับก็ไม่รู้นะชมตัวเองไว้ก่อนนะจะทำอะไรก็ชมตัวเองให้เรามีกำลังใจเองก็โอเคแล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวเหลืออีก เหลืออีกข้างขวาข้างซ้ายแล้วก็ ข้างหลังนะ เอางี้เดี๋ยวเรา ทำแผ่นดินให้มันเท่ากันก่อนปึ๊บแล้วเราก็ค่อยสร้างไปทีเดียวเลย โอเคอันดับต่อไปที่ผมจะทำนะมามาประกาศให้โลกรู้ <laughs> เกลี่ยหน้าดินก่อนแล้วก็ทำกำแพง แบบใช้ชั่วคราวแล้วก็ไป เชิญชวนคนเข้ามาอยู่ก่อน ตามนั้น เริ่มจากการเกลี่ยหน้าดินก่อนดีกว่า เก็บของครับ เพราะว่าผมเกลี่ยหน้าดินไว้แล้วก็ทำรั้วชั่วคราวไว้ก่อน ที่เราเคยบอกกันไว้นะ ดีแล้วที่ว่าทำรั้วกั้นตรงนี้ไว้นะ ตรงนี้มันดงซอมบี้เลยนะเนี่ย เสร็จแล้วก็วางรั้วก่อนนะฮะ ตรงนี้สินะ ต้องกันไว้นะ ชาวบ้านมันชอบเดินออกมันเป็นอะไรกันก็ไม่รู้ อืมแค่นี้ก็กันอยู่แล้ว ถ้ามันจะออกก็แล้วแต่มันละ <laughs> ผมก็ทำได้เท่าที่ผมทำไปละอืม อ่ะกันไว้กันไว้ มาเราก็เจอกันตอนล้อมเสร็จนะ เสร็จสักทีนะ ดูครับ อันนี้ก็ปล่อยไว้อย่างนี้กันนะเฮ้ยมันจะลงมาได้ปะวะ ไม่ได้ไม่ได้ อันตรายว่ะทุบออกก่อนดีกว่า ซอมบี้มันอยู่ทั่วเลยวะก็ประมาณนี้ฮะนี่ตอนนี้ ตอนนี้ผมจะทำเป็นประตูรั้วไปก่อนนะไว้เปิดปิดจะได้เข้าง่ายออกง่าย ส่วนด้านข้างอันนี้เราก็ได้ทำยาวสุดนู่นไปแล้วแล้วผมก็ได้ ปักไฟให้ทั่วนะเพื่อที่เราจะได้กันซอมบี้ ต่อไปที่ผมจะไปทำก็คือไปเอาไม้มาทำเป็นประตูรั้วก่อนนะ เราก็จะไป เชิญชวนคนมาอยู่กัน ใช้คำว่าเชิญชวนนะผมไม่ได้บังคับขู่เข็น ผมเชิญชวนด้วยความสมัครใจจริงๆเฮ้ยเราต้องใช้ไม้เยอะเนี่ยเพราะว่าผมจะต้องสร้างบ้านด้วย โอ้กระตุกกระตุก กระตุกชิบหาย แต่ก่อนหน้านั้นก็ อยู่กันไปตามยถากรรมก่อน <laughs> ซึ่งผมก็จะ ต้องทำที่รองรับไปก่อนดีกว่า ทำไกด์ไลน์ไว้เออว่าประมาณไหน จะมืดแยะอะไรวะ อันนี้ผมสามารถกระโดดข้ามได้อะโอเคอยู่แต่ซอมบี้มันคง กระโดดข้ามไม่ได้หรอมั้ง ใช่ไหม อ๋อพอดีเลย ยังไงเมืองตั้งใหญ่ <laughs> เอารั้วแค่นี้พอประตูเออ ไม่นี่ทำชั่วคราวไว้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปแก้ไขในอนาคตนะ ดูดิว่าซอมบี้ไม่เกิดหรอก ใช่ไหม โอเคเคลียร์เรื่องซอมบี้ไปได้ครับที่ผมจะทำก็มีแบบแบ่งโซนนะเข้ามา สมมตินะสมมติเข้ามาปุ๊บ เป็นตลาดยาวไปเลยนะข้างหลังก็จะเป็น บ้านผักหรือไม่ก็เป็นสวนผักเอาไว้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงไก่ หมูวัวกระทิงอะไรแล้วแต่แล้วแต่จะเลี้ยงอะไรอะแล้วก็ มีแต่ละอาชีพอาชีพนะเรียงเรียงไปนะ อืม โบสถ์ก็อยากจะสร้างตรงนี้ไปเลยเนาะ อ่ะ อ๋อเราขยายพื้นที่นะเออผมลืมบอกไปว่าผมขยายพื้นที่ออกไปข้างหลังนะนี่ ทำกันเอาไว้ประมาณนี้ เดี๋ยว อันดับต่อไปก็คงจะเป็นเกลี่ยหน้าดินให้มันเท่ากันนี่แหละผมก็ได้ วางไว้แล้วแต่แต่ดินหมดก่อนนะเอาไปว่าเราไปสร้างตอนที่เราว่างๆดีกว่าเดี๋ยวผมไปสร้างรอไว้นะถ้าไม่งั้นถ้าอัดไป น่าจะใช้เวลาหลายชั่วโมงอยู่ <laughs> เฮ้ย ตัดขุดเอ่อขุดหินนี้ทิ้งก่อน หลายคนอาจจะสงสัยนะว่าทำไมผมไม่เปิดโหมดครีเอทีฟสร้างมาเลยนะ อืม เอาเป็นว่า ไม่รู้เหมือนกันนะ พอทำงี้แล้วเรารู้สึกเหมือนเราแบบ มีความสุขนะ <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่นะ ไม่ได้ว่าอะไรนะ ก็คือมันมันเหมือนแบบว่าเราได้แบบ เราได้สร้างไปด้วยแล้วก็แต่ละ Ep นะว่ามันมีอะไรเพิ่มมาบ้าง หรือเราเป็นยังไงบ้างนะ เราจะได้ไปดูนะ ก็มันก็มีความท้าทายไปอีกแบบว่าเราจะสร้างสำเร็จไหม จะท้อก่อนเปล่าอะไรเงี้ย <laughs> แต่ตั้งแต่ทำมาก็รู้สึกสนุกดีนะทุกท่าน อืม เหมือนแต่ละ Ep มันเราได้เห็นความเปลี่ยนแปลงอะ แล้วเราก็มานั่งดูว่า เออว่ะแม่งสวยจริงว่ะ เดี๋ยวต่อไปนะผมทำพื้นที่เอาไว้เดินไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะต้องปูพรมแดงกันในสักวัน ผมไม่เห็นเขาทำทางสวยมากเลย แต่ว่าเรายังไม่ทำหรอก ผมพูดเพื่อ <laughs> ตอนนี้เรา อันดับต่อไปนะผมจะต้อง เอ้า เหนื่อยใจจริงๆเลย <laughs> อืม สงสัยจะเริ่มง่วงแล้วแหละ <laughs> เฮ้ย โอเค นี่นะทางเดินเรา โอเคไหม ส่วนฝั่งนี้ก็จะจัดเป็นโซนๆไว้นะ ทุกคนเห็นภาพแหละ ผมไม่ต้องบอกอะไรเยอะนะ อืม ไง เราก็ เอ้ย การไปเกณฑ์คนในชาวบ้าน เอ้ย <laughs> การไปเกณฑ์ชาวบ้านนู้นให้มาอยู่นี่เราต้องทุบเตียงเขาออกด้วยนะ อืม ถ้าไม่นั้น ถ้ามาอยู่นี่เขาก็ไม่มีเตียงนอนกัน เพราะเขาจ้องจะนอนบ้านเขานะ เอ้ย ไม่ได้เกณฑ์ เชิญชวน เชิญชวนเขามาอยู่ เออ อาจจะเชิญตอนคืนนะ ให้ขึ้นเรือไว้แล้วก็ทุบเตียงทิ้งซะ แต่ถ้าพามาเนี่ยเราต้องหา หาอาชีพรองรับไว้นะ เพราะนั้นเขาจะว่างงานกันนะ ขึ้นไปดูข้างบนหน่อยดีกว่านะ ดูความสวยนะ โอ้โห ลองคิดดูดิทุกคน ถ้าเป็นเมืองอะ สวยอะไม่อยากทำละ สวยเกิน สร้างอะไรดีวะ วันนี้ก็มา มาทำรั้วเฉยๆนะ อืม เอาง่ายๆ มาทำรั้วสร้างไว้ แล้วก็ ผมจะไปหาเวลาปูหน้าดินให้มันเสมอกัน แล้วเราก็ บ้านเนี่ยเรามาสร้างพร้อมกันดีกว่าเนาะ อืม ว่าเราจะสร้างแบบไหนนะ ผมอยากได้เป็นเหมือนบ้านยุคกลางนะ ร่วมสมัย เดี๋ยววันหลังมาทำให้ดูแล้วกัน อืม เพราะตอนนี้เริ่ม เริ่มจะขี้เกียจละ <laughs> อืมมีอะไรกินไหมไม่มีเลย ดูไกลๆหน่อยนะ สวยจริงๆนะเนี่ยทำไปเล่นไป โอ้โห เยี่ยม very good โอเค วันนี้ก็คงจะมาสั้นๆแค่นี้พอนะ อืม ก็อาจจะดูมึนๆหน่อยนะ เพราะว่าเพิ่งกลับมาจากปีใหม่ด้วย แล้วก็เพิ่งหายดีนะ อืม ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะทุกท่าน สุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะ โอเค หากใครดูมาถึงตอนนี้หรือตอนไหน ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สักหน่อยนะ ขอร้องเลยนะ เอาให้ถึง ห้าร้อย ซับนะ เห็นเขาบอกว่า ห้าร้อย ซับมันเปิดสร้างรายได้ได้ จริงเปล่าไม่รู้นะ แต่ตอนนี้ รู้สึกมีความสุขกับมันมาก หล่อเลยอะ <laughs> หล่อเท่เลยอะ โอเค ก็พูดคุยกันได้นะทุกคน เป็นเหมือนพี่เหมือนน้องกันนะ มีอะไรแล้วก็ พูดคุยซึ่งกันและกันได้ ก็ ตอนนี้กำลังหาแผ่นซับเสียงไมค์นะ เพราะว่าไมค์ไมค์มันดีจริงนะ หลักร้อยเองนะ แต่ว่า มันมันดีเกินไปอ่ะ มันซับเสียงลมดีเกินนะ อ่ะ อ๋อเราขุดฝังไว้ตอนนั้นไง โอเค วันนี้ก็คงจะพอแค่นี้ก่อนนะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ บายครับผม